สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ คุณแม่ก็ได้ต้มหน่อไม้รอพ่อนิ่มนะคะตอนนี้ก็บ่ายโมงกว่า
ลูกสีเดือดแล้ว
ๆหิวข้าวแล้วค่ะก็เลยนี่แหละเพิ่งตำข้าวแช่นะคะใส่กับใบยะนางแล้วก็พริกเขียวนะคะตอนนี้กำลังเดือดเลยนะคะ
ลูกโหลดมีบ่
และมีอะไรบ้างพี่นี่นะคะก็มีปลาหมึกหนึ่งตัวนะคะมีจิ้งหรีดสิบตัวนะคะใส่เลยค่ะเดือดแล้ว
หมึก ขุดมาแต่สวนไผ่
นี่นะคะโอ้โหน่ากินจริงๆปลาร้ามายดใส่หน่อย ปลาร้ามาเหยาะใส่เลย เดี๋ยวปิดท้ายด้วยชะอมนะคะ
ฟ้าเหลืองมีบ่
เอาฝาแดงเลยจะได้นัวนัว อืม
เขย่าก่อน
ปลาร้าสอง ทัพพี เออใส่เยอะๆจะได้นัวๆหนึ่ง สอง
แถมนิดนึง
โอ้พอนี่สามนะคะทุกคนโอ้โห ตาแซ่บแห้ง อือหือ นัวมาเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวลองให้เดือดก็ เอาชะอมนะคะพึกใส่วันนี้เปลี่ยนผักนะพ่อ ชะอมนะ
ขยงไม่ใส่
ตัดเมื่อเช้านี้ เดือดหรือยังบกบกบกหรือยัง โอ้โห น่าอร่อยมากเลย หิวแล้วหิวแล้ว
บุกบักบุกบัก
อะไรคะพ่อ โอ้ผงนัวแป้งมันแป้งนัวนะคะใส่ไป
แป้งนัว ใส่น้อยเสียบน้อย
ถ้า ถ้าถ้าขาดนี่นะก็คือหมดกันเลยไม่ว่าจะเป็นส้มตำหรือว่า
ใส่หลายเสียบหลาย
แกงหน่อไม้
ไม่ใส่ก็ไม่แซ่บ
อือหือ น่าจะได้ที่แล้วมั้งนะพ่อ
ได้ที่ได้ทางแล้วล่ะ
อ้าวได้ที่ได้ทางหิวแล้วหิวแล้วผักมาเลยชะอมมาเลย โอ้ย มันเหี่ยวแล้วใส่เลยหมดเลยค่ะ พ่อจะรูดกินแต่ชะอมแหละ
แล้วเขาจะกินที่ผม
อืมจะปุ่มก็คือจิ้งหรีดนะคะ โอ้ย นัวโอ้โหนัวเข้ากันเลยมีทั้งจิ้งหรีดนะคะแล้วก็ปลาหมึกหนึ่งตัว ปลาหมึกก็มาจากต่างประเทศนั่นน่ะ
มาไกล
ได้แกงสิบรอบเลยนะ อืมนี่แหละ หากินง่ายๆเสียงฟดบอกบอกเลย
เสียพด
นะเสียงเดือดนะ เอฟ ซี เสียงฟด อือหือ
แกงหน่อไม้ยำฮ้อนเขาบอก
หอม ยั่วๆไปถึง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเลยนะคะอือหือ
ไม่แซ่บก็ไม่ว่าแล้วมันบ่ายแล้ว
เนาะ
บ่ายอะไรแล้ว
อันนี้แหละค่ะเพราะว่า
น้ำอุตัวเลยได้นี่
ลากไม้ เสียงเมี่ยงแซบแซบ
คุณอุตัวเลย
รอบบ่ายโอ้ย ข้าวแช่ไม่ต้องทำน้ำเยอะขลุกขลิกแค่นี้แหละนะพ่อ อือหือ หิวแล้วเดี๋ยวเราก็จะตักใส่ถ้วยกันเลยนะคะ
เรียบร้อยไม่ต้องชิม น้ำมันลงนี่หมด
น้ำเอาเจาะไม่ต้องสดเยอะนะพ่อ หาไอ้จิ้งหรีดนะเด้อ
เนาะแต่หน่อไม้แล้ว
ปลาหมึกด้วย <laughs> ผักกลับเราไม่ต้องเนาะ อือหือ ตาแสบหลาย มื้อเที่ยงนะคะ ต้องบอกว่ามื้อบ่ายนะพ่อ
มือบ่ายมานี้
อือหือโอ้โห เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆนะคะ ว้าว โอเจาะโอเจาะถ้วยเบ้อเร่อเลย ถ้วยใหญ่กาไก่ซะด้วยนะคะ ไปเราไปกินกัน นี่นะคะมาเด้อค่ะ เอฟ ซี มากินกับพ่อนิ่มนะคะ กินจี้โป่มบ่ จิ้งหรีดนะคะโหย อร่อยไหม นัว มันมีครบนะคะมีทั้งปลาหมึกมีทั้งชะอม มีทั้งจิ้งหรีด
บ่ายกว่าแล้ว
กินฟอมห้อน กินพร้อมร้อนฟ้อนตอนเมา เขาว่า
หากยาเชียงเมียง
อืม แซ่บหลาย ป้าเทศคำใหญ่แท้ กินยั่วๆนะคะร้อนๆ ถ้าแกงหน่อไม้แล้วไม่ต้องตำส้มตำนะพ่อมันกินไม่หมด
มันกัดกัน
ใช่มันตัดกันถ้าตำส้มตำแล้วก็ ไม่ต้องแกงหน่อไม้นะคะ
ปลาหมึก
ปลาหมึกก็นัวนะคะตัวใหญ่มาก
อืม
ใส่ตัวเดียวนี้พอเลย
กุดกุด
กึดๆเลยป่ะพ่อโอ้โหมาเด้อจ้าทุกคน มาทุกคนมากินด้วยกัน
จ้ำลงไป
สดน้ำ
น้ำน้อย
ลูกชายยังไม่มาเนาะ อืม อีกคำนี้อีกคำนี้ โหดโอ้โห สดเข้าสดเข้า อืมเอามาดูเลยคราวนี้ให้ดูนะคะ จิ้งหรีดบ่นี่ โอ้จิ้งหรีดกับปลาหมึกอีก มือจนสั่นเลยเนาะหิวข้าวเอ้า นี่นะคะตรงนี้คุณแม่ก็เก็บทำความสะอาดนะคะ เต็นท์นี้กางไว้เวลาเราต้มหน่อไม้ดึกก็พ่อนิ่มเข้านอนนี่นะคะทุกคน นี่จักรยานก็ขี่มาแล้วนะคะ ด้านหลังก็รื้อออกแล้วนะคะผ้าเต็นท์ หรือผ้ากันฝนนะคะเพราะว่าฟางก็เหลือประมาณนี้แหละนะคะจากฟาง เยอะอยู่นะคะจากฟาง หกสิบเจ็ดสิบนะคะเหลือประมาณสัก สิบกว่าก้อนนะคะตอนนี้นี่ เพราะว่าสามสาวกินเก่งมาก เดี๋ยวรอบบ่ายพ่อนิ่มก็จะพา ไปกินหญ้าอีกนะคะประมาณบ่ายสามก็จะปล่อยน้องๆนะคะ ไปกินหญ้านะคะเหมือนเดิมนะคะ ไม่รู้เพื่อนจะไปทางไหนนะรอบบ่าย จะไปบ้านแม่คำใสหรือว่าจะเข้าสวนไผ่อีก แต่เพื่อนเจอนะคะที่อาบน้ำใหม่ ก็อาบประมาณครั้งหนึ่งก็หนึ่งชั่วโมงถึงจะขึ้นนะคะ วันนี้อากาศร้อนมากเลยนะคะ คุณแม่ก็เก็บนะคะเสื้อผงเสื้อผ้าซักแล้วก็เก็บ บริเวณแถวนี้แหละเดี๋ยวบ่ายๆอาจจะเข้าไปเก็บที่บ้านนะคะไปล้างพวกทรงพวกทรายออกนะคะ ในบ้าน เดี๋ยวจะไปไดย่า ตรงร้านกาแฟนะคะ บ่ายๆก่อน นี่ค่ะ โอ้โหแดดเรื่อๆเลย โอ้ลมมาพอดี เดี๋ยวมาได้หญ้าตรงนี้แหละค่ะ ให้มันสะอาดสะอ้านหน่อย ตอนนี้มีแต่หญ้าหนามนะคะ คุมหมดแล้วหญ้าหนามคุมหมดแล้ว เดี๋ยวหาจอบก่อนให้พ่อนิ่มไป เจียให้ก่อนเพราะว่าหินก็มีแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวคุณแม่จะมาดายหญ้า แถวนี้แหละนะคะรกมาก ต่อไปถ้าหน้าหนาวก็จะสะอาดมากค่ะทุกคน เพราะว่าเราดายหญ้าไปครั้งหนึ่งก็ นานกว่ามันจะขึ้นนะคะ นี่ได้แถวนี้แหละวันนั้นคุณแม่ก็สับนิดหน่อยนะคะตรงนี้ นี่ เสียมก็ทิ้งไว้นี่เลย ถ้าสับออกมันก็ตายนะคะ นี่ ต้องหาหมวกหาอะไรมาใส่ก่อน ร้านนะคะทุกคน โอ้ดอกแพงพวยก็สวยมากเลยเนาะอันนี้ขนาดแดดเปรี้ยงเลยนะคะเนี่ย ชมพูอ่อนนะคะอันนี้ ชวนชมก็มีดอกไม่เยอะนะคะมีดอกน้อย ก็คงจะประมาณนี้แหละค่ะนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ